สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายทองมาเที่ยววันหยุด ยายทองได้มีโอกาสมาเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว สวนสัตว์นี่ก็ตั้งอยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อ เฮาย่างเข้ามาอันดับแรกก็เห็นดอกไม้สีสัน โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง ประดับเป็นแถวเป็นแนวอยู่ ตามรอบๆ เส้นทาง ก่อนสิไปเบิ่งสวนสัตว์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทองเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ก่อนเฮาสิเข้าสวนสัตว์ เฮาก็มาเบิ่งปลาก่อนพุ้นน่ะ ปลาก็มีแต่โตบักใหญ่ เฮาเข้าไปสวนสัตว์แล้วก็มีแต่ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้เป็นแถวเป็นแนว มีแต่ดอกงามๆ ส่งกลิ่นหอมให้เฮาเป็นตาอยากไปเด้อพี่น้อง ธรรมชาติ
กะหล่ำ
ดอกไม้ก็มีหลากหลายอย่าง เพิ่นจัดตามเส้นทาง มึงดูพุ้น มีคู่แบบเลย
มีเต้าหู้ด้วยเนาะ อาบแดด
ดอกไม้แล้วเฮาก็ย่างเบิ่งสัตว์ก่อน มีหลายอย่างดูพุ้น จัดเป็นกรงไผกรงมันอยู่พุ้นน่ะ อันนี้ก็อิหยัง มีทั้งนกยูงดูพุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่น พุ้น หงส์ก็มี หงส์ดำ อันนี้อิหยังพุ้นน่ะ หลายอย่างจนบ่รู้จักชื่อมัน
อุ้ย ทำไมเขามันมี
แต่เพิ่นก็มีป้ายบอกคู่อันอยู่ ว้าย อันนี้ก็มี หมูเด้ง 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 หมูแดง มึงดู เพิ่นมีป้ายบอกอยู่คู่อย่างล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เฮาสิเอิ้นเด้นี่ อันนี้จักเดือนเอง ยังน้อยๆ อยู่นี่ เฮามาเที่ยวสวนสัตว์ก็มาเบิ่งพฤติกรรมสัตว์ มาชมธรรมชาติ <laughs> ถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ เบิ่งดูพุ้นน่ะ รูปครอบครัว เบิ่งหาด โอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ งาม เหลียวไปงามคักพี่น้องเอ้ย พุ้น ไปเที่ยวหลายหม่องอยู่เด้มื้อนี้นะ เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อแหน่เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้นำ